สวัสดีครับ Co-Fit at Home นะครับวันนี้เราก็จะมาออกกำลังกายสำหรับผู้สูงวัยในตอนที่หนึ่งนะครับ วัตถุประสงค์ของการออกกำลังกายสำหรับผู้สูงวัยในตอนที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็คือเราก็จะเน้นในเรื่องของการพัฒนาเรื่องของตัวหัวใจระบบไหลเวียนนะครับปอดนะครับแล้วก็มีการทำงานร่วมกันของกล้ามเนื้อมัดใหญ่โดยเฉพาะขาแล้วก็ลำตัวที่มีการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวและเรื่องของการทรงตัวของผู้สูงวัยได้นะครับ นะครับสามท่าด้วยกันนะครับในท่าที่หนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการยืนทรงตัวนะครับให้ตัวตรงหน้ามองตรงนะครับแล้วก้าวเท้าขวานะครับโดยให้ปลายเท้าแตะที่พื้นด้านหน้าแล้วกลับมาอยู่ท่าเดิมนะครับปลายเท้าแตะแล้วกลับมาอยู่ท่าเดิมนะครับนะครับตัวให้ตรงๆนะครับศีรษะนะครับลำตัวให้ตรงนะครับแตะแล้วกลับมาอยู่ท่าเดิมนะครับแขนให้แกว่งด้านตรงข้ามใช่ไหมเราก้าวเท้าขวาแขนซ้ายก็จะดึงมาข้างหน้านะครับปลายเท้าแตะกลับมายืนท่าเดิมนะครับปลายเท้าแตะกลับมายืนท่าเดิมนะครับเราจะทำทั้งสองข้างนะครับข้างขวาและข้างซ้ายท่าที่สองนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของส้นเท้าละนะครับโดยให้ส้นเท้าแตะมาด้านหน้านะครับกลับมาด้านหลังนะครับส้นเท้าแตะกลับมาด้านหลังนะครับก็จะคล้ายกันนะครับตัวตรงเหมือนเดิมนะครับส้นเท้าแตะมาด้านหน้ากลับมาสู่ท่าเดิมนะครับเราก็จะทำทั้งสองข้างเหมือนกันนะครับทั้งขวาและซ้ายสลับกันนะครับคราวนี้เป็นท่าที่สามนะครับท่านี้ก็คือเราจะใช้แตะด้วยปลายเท้าผสมกับกลับมาด้วยส้นเท้านะครับปลายเท้าแตะ ส้นเท้าเวลาที่ก้าวกลับ แตะ กลับนะครับปลายเท้าส้นเท้านะครับปลายเท้าส้นเท้าเราก็จะทำทั้งสองข้างเหมือนกันนะครับสลับขวาซ้ายนะครับก็เป็นอันที่เสร็จนะครับในสำหรับวันนี้ก็จะมีแค่สามท่านะครับเรามาดูเริ่มต้นกันนะครับ โอเคครับเราเริ่มกันเลยนะครับเริ่มจากก้าวเท้าขวานะครับแตะด้านหน้าแล้วกลับมาสู่ท่าเดิมนะครับ กะนะครับนะครับ แตะแล้วกลับนะครับแตะ แล้วกลับใช่ครับแตะแล้วกลับนะครับย่อนิดนึงตัวตรงๆนะครับไม่งอตัวแขนปล่อยให้เป็นธรรมชาตินะครับเท้าแตะแล้วกลับนะครับอ่าอีกสักแปดเที่ยวมา แปดนะครับ เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองนี่ครับอ่าแล้วเปลี่ยนข้างเท้าซ้ายครับเหมือนเดิมแตะแล้วกลับนะครับ แตะแล้วกลับใช่แตะแล้วกลับตัวตรงๆนะครับตัวไม่งอนะครับยืดอกหลังตรงนะครับมองมาข้างหน้าครับมองมา ได้ครับนั่นแหละเท้าแตะแล้วกลับนะครับ ใหม่ๆเราอาจจะให้ก้าวสั้นๆก่อนยังไม่ต้องก้าวยาวมากนะครับใช้แตะแล้วกลับสักแปดเที่ยวครับแปดมา เจ็ด หก ห้า สี่ดีครับ สาม สอง อ้าวกลับมาข้างขวาใหม่คราวนี้เป็นส้นเท้าแล้วกลับนะครับส้นเท้าแล้วกลับ ส้นเท้าแล้วกลับนะครับส้นเท้าแตะแล้วกลับ แตะเวลาที่ส้นเท้าแตะเนี่ยตัวเราเหมือนจะโน้มเอียงไปข้างหลังเล็กน้อยแต่ให้เป็นตัวตั้งตรงนะครับ อ่า ใช่ครับนั่นละครับ โอเคสักแปดเที่ยวแปด เจ็ดดีครับออกเสียงพร้อมกันเลยหกมา ห้า สี่ สาม สองครั้งหนึ่งเปลี่ยนซ้ายมาส้นเท้าแตะแล้วกลับนะครับแตะแล้วกลับใช่ครับแตะแล้วกลับนะครับตัวอาจจะโน้มไปข้างหลังเล็กน้อยนะครับแต่ให้ยืดตรงนะครับ ดีครับขอแปดเที่ยวแปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง อ้าวสลับกลับมาข้างขวาคราวนี้เป็นปลายเท้ากลับมาด้วยส้นเท้านะครับปลายเท้าเวลากลับส้นเท้าแตะเวลาไปส้นไปเท้าส้นเท้านะครับปลายเท้าส้นเท้าปลายเท้าส้นเท้าปลายเท้าแล้วส้นเท้าดีครับมาขอแปดเที่ยวนะครับ แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง โอเคเปลี่ยนข้างครับมาซ้ายแตะแล้วส้นเท้าปลายเท้าส้นเท้านะครับปลายเท้าแล้วส้นเท้าดีครับนะครับปลายเท้าส้นเท้าปลายเท้าส้นเท้าปลายเท้าแล้วส้นเท้านะครับโอเคขอแปดเที่ยวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เอากลับมาข้างขวาใหม่รอบสุดท้ายปลายเท้าส้นเท้าหนึ่งแล้ว สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดครั้งหนึ่ง เปลี่ยนปลายเท้าส้นเท้าอ่าสอง สามดีครับตัวตรงๆ สี่นิดเดียวมา ห้า หก เจ็ด แปดหายใจเข้าลึกๆเก้าโอเคพอหายใจเข้าลึกๆหายใจออกหมุนไหล่นะครับโอเคครับก็วันนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Co-Fit at Home นะครับสำหรับผู้สูงวัยนะครับอย่างที่บอกนะครับคราวหน้าเราจะมาพบกันอีกนะครับ Co-Fit at Home ในตอนที่สองนะครับมาดูว่าจะเป็นออกกำลังกายอะไร